คือมันไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่จะเปลี่ยนให้คาดการณ์เขาผิดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่า ทองก็อาจจะย่อนะผมคิดอย่างนี้แล้วกันคิดว่าแบบว่าโอกาสขึ้นเนี่ยมันไม่อยากจะลุ้นขึ้นนะหลังจากนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากแนะนำว่าระยะสั้นเนี่ยขายทำกำไรออกมาก่อนนะครับ
ราคาทองผันผวนไปหน้าร้านรอซื้อก็ต้องต่อคิว ซื้อขายทองคำแท่งกับ InterGOLD สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร 02-222-0007 ได้เลย
สวัสดีครับพบกับผมครับไผ่เป็นเทรดเดอร์ InterGOLD นะครับวันนี้เรามาในรายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนั่นเองนะครับก็วันนี้เป็นผมนะมาดำเนินรายการนะปกติรายการวันนี้จะเป็นเทรดเดอร์สลับกันนะครับแต่ช่วงนี้ก็เป็นผมบ่อยนิดนึงนะคุณไทยเขาไปอยู่กะดึกนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยมาตอนเช้าเท่าไหร่นะโอเคประมาณนี้ก็รายการนี้ต้องบอกก่อนว่าเราจะพูดแบบสรุปสั้นๆนะครับมันจะไม่เหมือนรายการวันจันทร์ที่มันจะยาวหน่อยอันนี้เราจะเน้นสั้นนะครับแล้วก็เป็นกลยุทธ์ไปเลยบอกภาพรวม ตอนนี้ไปเลยสั้นๆได้ใจความประมาณนี้ไม่ได้ให้ความไม่ได้มีคอนเทนต์มาโคหรืออะไรมากมายนะโอเคแต่ว่าวันนี้พอดีว่าวันนี้วันจันทร์ผมไม่ได้พูดวันนี้ผมอาจจะพูดในรายการนี้ยาวนิดนึงนะครับอาจจะใส่คอนเทนต์ไปนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็จะไม่ให้ยาวเกินเนาะโอเคก่อนจะไปรับชมกลยุทธ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เราไปเริ่มกันที่อัปเดตข่าวกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่า ล่าสุดเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีข่าว นี่พูดถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะก็คือจะมีตัวของก็คือตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าอาร์เจนตินานะมีการรัฐบาลเขาพยายามแก้ปัญหาเงินเฟ้อใช่ไหมโอเคก็คือตอนนี้ผมอธิบายภาพรวมก่อนนะอาร์เจนตินาเนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะข่าวตอนนี้ก็คือเงินเฟ้อระดับ 200% เลยนะเรียกได้ว่า ใครไปเที่ยวอาร์เจนตินาเนี่ย แลกเงินเนี่ยหายากมากหมายถึงจะแลกเป็นเงินดอลลาร์อะไรเนี่ยคือคนในประเทศพยายามจะขายเงินตัวเองทิ้งแล้วไปถือเป็นดอลลาร์ไปถือเป็นทองคำหรือไปถือเป็นคริปโตอะไรว่าไปถือไปอะไรก็ได้นะครับที่ไม่ใช่ค่าเงินของตัวเองนะเพราะว่าค่าเงินตัวเองเนี่ยแค่วันรุ่งขึ้นปุ๊บของก็แพงขึ้นแล้วนะครับหรือไม่ก็คนในประเทศส่วนใหญ่ก็จะเอาเงินเนี่ยสมมติว่าได้เงินมาปุ๊บใช่ไหมรายวันมาเนี่ยก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อ ของกินพวกมาม่าอะไรของน้ำมันอะไรก็ตามที่ใช้ทำกับข้าวอะไรเงี้ยเป็นที่เป็นของกินเนี่ยเอาไปซื้อหมดเลยนะครับประมาณนั้นก็คือจะไม่ถือเงินตัวเองเลยเพราะว่าถือปุ๊บเนี่ยวันรุ่งขึ้นมีโอกาสที่จะซื้อของได้น้อยลงแล้วนะครับคือแบบคนวิตกกังวลอย่างเงี้ยนะมันกลายเป็นว่าเกิดลูปแบบ เกิดลูปนรกขึ้นมาว่าแบบเอ้ยพอคนคิดชื่อไม่มีความเชื่อมั่นเลยเหลืออยู่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าค่าเงินก็ยิ่งถูกเทขายเทขายแบบอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลได้ประกาศออกมาเลยว่า ก็จริงๆผมก็ช่วยไม่ได้นะแต่โอเคก็พยายามสร้างแบบพยายามลดแรงขายนะครับรัฐบาลก็พยายามสร้างความเชื่อมั่นก็คือ ก่อนหน้านี้เขามีการพิมพ์เงินให้เฟดเนี่ยไม่ใช่ธนาคารกลางของอาร์เจนตินาเนี่ยมีการพิมพ์เงินให้รัฐบาลตลอดนะครับเพราะรัฐบาลเนี่ยต้องการเงินในการอัดฉีดไปให้ประชาชนที่เดือดร้อนนะครับต้องเข้าใจว่าปัญหาเงินเฟ้อผู้ที่รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ยก็คือคนส่วนมากหรือคนที่เป็นรากหญ้านั่นเองนะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยไม่มีอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินอะไรเมื่อเพราะฉะนั้น เงินส่วนใหญ่เขาคือเงินฝากอ่ะมันกลายเป็นว่าเงินเขา devalue อย่างรุนแรงหรือว่ามีกำลังซื้อลดลงอย่างรวดเร็วใช่ไหมเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยต้องช่วยเพราะว่าคนพวกนี้คือคนส่วนใหญ่ของประเทศใช่ไหม เขาทำวิธีนี้มาตลอดซึ่งกลายเป็นว่ามันไม่ work ไงกลายเป็นว่าแบบมันช่วยได้จริงเหมือนช่วยบรรเทาทุกข์แต่ก็เป็นทุกข์อยู่ดีคือมันกับเหมือนพิมพ์เงินออกมาเพื่ออัดฉีดใช่ไหมเพื่อที่จะกระตุ้นให้คนลดความทุกข์ของคนอ่ะแต่กลายเป็นว่า ยิ่งภาพรวมก็คือยิ่งดูแย่คนก็เสียความเชื่อมั่นกว่าเดิมเพราะว่าอะไรต่างชาติเสียความเชื่อมั่นเพราะต่างชาติมองว่าเฮ้ยพิมพ์เงินอีกแล้วพิมพ์เงินอีกแล้วนะครับ ก็เทขายพันธบัตรเทขายเงินสกุลอาร์เจนตินาออกมาหมดเลยกลายเป็นว่ายิ่งหนักกว่าเดิมก็เลยเกิดภาพแบบนี้ขึ้นมาตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเขาออกกฎหมายว่าห้ามจะให้ธนาคารกลางเนี่ยห้ามพิมพ์เงินให้รัฐบาลเกินค่าบางอย่างอะไรเงี้ยก็จะมีการควบคุมมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งก็คิดว่าช่วยนะแต่ว่า ก็ยากที่จะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้ผมคิดว่านะมันหนักเลยนะตอนนี้คือคนก็ไม่อยากถือกันแล้วนะคิดว่ากลับมาคงไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะตอนนี้อาร์เจนตินาทำได้2อย่างนะครับก็คือมีอยู่3ทางคือ1เลยคือซื้อสกุลเงินดอลลาร์นะครับก็คือใช้สกุลดอลลาร์เลยแทนสกุลเงินประเทศตัวเองไปเลยก็มีข้อเสียหลายอย่างเนาะอันนี้ก็ไปตามอ่านหาอ่านกันได้เนาะ แล้วก็แต่ก็ยังดีกว่าใช้สกุลเงินตัวเองไงเพราะคนเนี่ยไม่เชื่อมั่นแล้วนึกออกไหม ถัดมาก็คือทองคำนะครับซึ่งเอาง่ายๆคือในประเทศจีน่าตอนนี้เชื่อว่าหายากแล้วหาซื้อยากแล้วนะทองคำน่าจะหมดแล้วเนาะ import เข้ามาอะไรก็อาจจะมีการจำกัดไว้นะครับรัฐบาลจะควบคุมไว้ อันดับ3เลยก็คืออาจจะเป็นคริปโตนะก็คืออาจจะแลกกับนักท่องเที่ยวเลยก็ได้ที่มีเที่ยวที่ไปเที่ยวอาร์เจนตินานะครับก็อาจจะขอซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นช่องทางไปเพราะมันง่ายมันแค่โอนกันง่ายๆในโทรศัพท์เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่พูดง่ายๆก็คือ ถ้าไม่ได้แลกเป็นทรัพย์สินอื่นอย่างที่ผมพูด3อย่างนี้นะคือยากเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะใช้สกุลเงินอะไรในการแลกเปลี่ยนคนเนี่ยต้องเทขายพันธบัตรทิ้งหมดนะครับเพราะว่าไม่มีใครกล้าถือเลยเนาะ นี่คือภาพของ ความชัดเจนที่เรียกว่าการเสื่อมค่าของสกุลเงินมันน่ากลัวยังไงนะครับแล้วมันก็เกิดในหลายประเทศด้วยแต่ที่อาร์เจนตินาเนี่ยมันพูดกันเยอะเพราะว่ามันเคยเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในลาตินอเมริกานะครับประมาณนี้ในอเมริกาใต้ ถัดมานะวันนี้จะพูดให้ดูนะก็คือจะเป็นกราฟรวมปี 5 ปีที่ผ่านมานะครับ10 ประเทศที่ติด top การซื้อทองคำ เข้าแบงก์ชาติเข้าซื้อทองคำอะนะ ประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าจะเปิดให้ดูคือประเทศไทยเนี่ยซื้อติดอันดับ 7 ของโลกเลยนะครับกลายเป็นว่า top 10 ของประเทศของโลกนะครับ จะเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่มีแนวโน้มที่จะมีความขัดแย้งระหว่างประเทศนะครับมีแนวโน้มที่จะมีความขัดแย้งแบบว่าหรือเป็นตัวแบบ การเมืองระหว่างประเทศไม่แข็งแรงอย่างเช่นไม่ได้นาโต้จ๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือง่ายๆคือถ้าไม่ได้เป็นนาโต้จ๋าเลยเนี่ยจะซื้อทองคำนะเพราะเป็นการระวังการโดนคว่ำบาตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับตุรกีอยู่ในนาโต้นะแต่เขาเหมือนกับเป็นประเทศที่ไม่ได้จ๋าขนาดนั้นนะเหมือนเป็นแบบเหมือนประเทศที่ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนแต่ละฝ่ายก็ง้อนะเหมือนมันเป็นศูนย์กลางการค้าอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยต้องถือทองคำประมาณนี้เนาะอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละภาพรวมออกมาก็จะเห็นภาพแต่ไทยเนี่ยกลายเป็นว่าอยู่ติดขึ้นมาด้วยนะแสดงว่าไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงที่โดนคว่ำบาตรนะอันนี้ถ้ามองในแง่ของแบงก์ชาตินะเพราะเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ประเทศพวกนี้จะเป็นประเทศที่มีโอกาสที่จะ มีอาจจะเป็นศูนย์กลางการค้าหรือว่ามีความเสี่ยงที่โดนคว่ำบาตรอะไรได้นะเขาจะถือทองแต่ไทยกันติดขึ้นมาด้วยแสดงว่าเราก็อาจจะเป็นประเทศกลุ่มนั้นหรือเปล่าเราเลยเห็นว่าเซ็ตบ้านเราเนี่ยเลยตลาดหุ้นบ้านเราเลยคือแบบทรงไม่ค่อยดีเหมือนประเทศจีนนะ <laughs> คืออาจจะแบบมีแนวโน้มที่จะโดนคว่ำบาตรหรือว่ามีไม่แน่จะได้ผลดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะอ่ะ อันนี้คือตีความจากการเก็บทองนะแต่โอเคในสิ่งที่แบงก์ชาติทำถือว่าเป็นมูฟที่ ฉลาดมากนะครับก็คือกำไรเยอะมากนะแบงก์ชาติเนี่ย คุ้มมากเลยในการซื้อทองมาใน5ปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าสมมติแบงก์ชาติไม่ทำอย่างเงี้ยผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้เงินบาทคงจะอ่อนกว่านี้แล้วนะครับแต่นี้ที่เงินบาทเราแข็งแกร่งเงี้ยเพราะว่าความมั่นคงทางการเงินเราค่อนข้างดีนะครับ ถัดมาจะเป็นส่งออกไทยนะครับเขาบอกว่าดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ประมาณว่ามันค่าระวางเรือที่เคยแพงนะครับตอนนี้ก็เริ่มลงมาแล้วนะครับก็มันเกิดจากว่าเขาบอกว่าไอ้วิกฤตในทะเลไอ้ทะเลแดงที่เขามีการความขัดแย้งระหว่างประเทศกันเนี่ยมันน่าจะไม่ได้ลามไปกว่านี้แล้วคือเห็นยื้อๆมาอย่างเงี้ยก็คือแบบไม่ได้แรงกว่าไม่รุนแรงกว่าเดิมแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ภาพการส่งออกเนี่ยดูดีขึ้นนะครับแต่อันนี้ก็เชื่อว่าโอเคถ้าดูภาพรวมก็เหมือนไม่ได้เป็นข่าวร้ายต่อทองแต่ก็ไม่ได้เป็นข่าวดีคือมันเหมือนกับว่าไม่ได้แย่ขึ้นแต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นนึกออกไหมประมาณนี้เนาะ จริงๆโดยรวมก็คือไม่ดีนะคืออย่างเงี้ยเศรษฐกิจก็จะแบบฝืดนะครับ แต่แค่มันไม่ได้รุนแรงขึ้นก็คือดีมากแล้วประมาณนั้นนะ ถัดมาเนี่ยพูดถึงอียิปต์นะครับผมก็ต้องบอกว่า อียิปต์เนี่ยก็เคยเป็นคล้ายๆอาร์เจนตินานะอียิปต์เคยเป็นประเทศที่เจริญมากๆเลยนะครับประเทศหนึ่งคือเคยก้าวล้ำทางนวัตกรรมมากนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นประเทศที่ล้มละลายทางการเงินเหมือนกันนะก็ล่าสุดเนี่ยจะพอมันเกิดอย่างเงี้ยก็จะเกิดการ ผมมาที่อาร์เจนตินานะเขาจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าอียิปต์แก้ปัญหาได้ก็คืออาจจะเหมือนกันก็คือตอนนี้อียิปต์เนี่ยเขาสกุลเงินเขาพังทลายเหมือนกันคนประเทศเขาก็ไม่มีสกุลเงินใช้เหมือนกันก็ต้องไปใช้สกุลเงินดอลลาร์หรือสกุลเงินอื่นอะไรเงี้ยนะซึ่งหรือว่ามีทองคำก็ว่าไปทีนี้เนี่ยเขาก็แก้ตอนนี้เขากำลังแก้ปัญหาแบบรัฐบาลก็รณรงค์ให้เกิดการลงทุนจากต่างประเทศเพราะว่าในเมื่อตัวเองล้มละลายไปแล้วก็ต้องมีการขายทรัพย์สินในประเทศหรือพูดง่ายๆก็คือทรัพย์สินในประเทศเนี่ยขายให้กับต่างประเทศไปเราก็จะได้เงินเข้ามาใช่ไหมแล้วเกิดการลงทุนบางอย่างซึ่งตอนนี้ UAE ก็เป็นประเทศที่ร่ำรวยนะครับก็ มีการระดมมีการจะลงทุนเนี่ยในอียิปต์เยอะมากนะประมาณ35 billion นะครับก็จะทำพวกแบบธุรกิจแบบโรงแรมสนามบินให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นแนวแบบอย่างเงี้ยนะเพราะมันไม่มีทางเลือกนะเพราะว่ามันล้มละลายไปแล้วมันจะหาเงินหาการลงทุนเข้ามาได้เนี่ยก็ต้องแบบเหมือนกับขายที่ดินหรือขายทรัพย์สินของประเทศออกไปนะครับประมาณนี้เนาะก็ โอเคก็อาร์เจนตินาวันหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบนี้นะก็คือจะมีเม็ดเงินในยุโรปอะไรเงี้ยเข้าไปลงทุนไปสร้างกิจการของเขาอะไรเงี้ยเงินก็จะเริ่มสะพัดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ว มันก็จะเริ่มมีการใช้จ่ายขึ้นมาได้นะประมาณนี้ ก็เป็นภาพที่น่าหดหู่นะครับเอาง่ายก็คือถ้าประเทศที่เป็นล้มละลายทางการเงินไปเนี่ยก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะ แต่จริงๆก็อย่าไปคิดมากนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะบางคนก็อาจจะคิดมากแต่พูดง่ายๆก็คือโลกเรามันก็ อย่างเงี้ยนะครับคือมันก็ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะ <laughs> เวลาใครพลาดพลั้งไปนะครับเรียบร้อยปลาใหญ่ก็เข้าไปช่วยเหลือแต่มันก็คือการครอบงำรูปแบบหนึ่งนะครับ มาดูสัปดาห์นี้กันนะจะเห็นว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีข่าว คืนที่ผ่านมาเนี่ยวันจันทร์นะมันก็จะเป็นประกาศไปแล้วเป็นเรื่องของยอดขายบ้านซึ่งออกมาแย่กว่าคาดแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับทองมากนะถัดมาจะวันนี้เนี่ยจะมีตอน สองทุ่มครึ่ง นะเป็นยอดสินค้าคงทนนะครับก็ ไม่น่าเหวี่ยงคือถ้าถือว่าปกติมันไม่เหวี่ยงแต่ถ้ามันจะเหวี่ยงก็คือมันต้องผิดจากคาดไปเยอะมากแต่ให้ระวังไว้แล้วกันตอน สองทุ่มครึ่ง นะอาจจะมีเหวี่ยงได้ประมาณนี้เนาะวันพุธวันพฤหัสก็จะเป็นข่าวเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยรุนแรงมาก GDP ก็เป็นประมาณการเฉยๆนะถ้าออกมาผิดคาดได้เยอะก็อาจจะเหวี่ยงได้นะวันพุธแล้วกันนะสุดท้ายเลยผมว่าไปตามที่วันศุกร์นะวันศุกร์จะเป็นตัวของ PMI นะครับสำคัญเลยคือมันก็พยายามหดตัวมาตลอดนะคือเป็นภาคการผลิตของอเมริกาเนี่ยมันหดตัวตลอดเลยแต่ภาคบริการเขาเติบโตไงซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกันอยู่ซึ่งทำให้อเมริกาเนี่ยเศรษฐกิจดูดีอยู่นะ ก็ถ้าภาคผลิต ในรอบนี้ออกมาแย่มากๆนะก็มีโอกาสที่ทองจะพุ่งได้เลยเนาะ แต่ถ้าเรามาดูเทคนิคเนี่ยเดี๋ยวผมแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะทางเทคนิคเนี่ย เดี๋ยวผมขอเกริ่นจากภาพรวมก่อนแล้วกันนะคือตอนนี้มันเห็นภาพหลายอย่างมันดูขัดแย้งมากมาเริ่มจากตลาดญี่ปุ่นนะจะเห็นว่าตลาดญี่ปุ่นเนี่ยหลายคนคงได้ยินข่าวแล้วใช่ไหมที่แบบว่าเกิดเศรษฐกิจถดถอยทางเทคนิคก็คือ GDP ติดลบ2ไตรมาสติดเลยนะครับแต่สิ่งเกิดขึ้นคือตลาดหุ้นเขาเนี่ย all time high นะคือขึ้นไม่หยุดเลยนะครับประกอบกับค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าอยู่นะครับมันบ่งบอกอะไรเราคือมันกำลังจะบอกว่า ไม่ใช่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นตลาดหุ้นหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยมันขึ้นยกเว้นในแถบเอเชียหรือง่ายๆคือยกเว้นประเทศที่มีแนวโน้มที่จะมีความขัดแย้งกับกลุ่มนาโต้หรือมีโอกาสที่จะโดนคว่ำบาตรในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย หรือประเทศที่ไม่มีนวัตกรรมเลยหรือไม่เขาเรียกว่าไม่มี AI หรือไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวกับ tech ที่มันเป็นหุ้น tech อะถ้าไม่มีเลยเนี่ยก็จะไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับซึ่งไทยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องการคว่ำบาตรมากกว่าคือไทยเราสัมพันธ์กับจีนเยอะด้วยนะเขาก็เลยมองว่าเรามีความเสี่ยงที่ถ้าจีนแย่ปุ๊บเราก็อาจจะแย่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมว่าน่าจะเป็นแนวนั้น สรุปก็คือถ้าไม่เกี่ยวเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศเลยเนี่ยโดยรวมแล้วตลาดหุ้นขึ้นหมดนะครับ คือเหมือนกับว่าไม่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแย่ไง ไม่ยุโรปก็ออกมาแย่นะยุโรปก็เศรษฐกิจถดถอยเหมือนกันนะครับคือ GDP ติดลบ2ไตรมาสติดแล้ว แต่ว่าหุ้นก็ all time high นึกออกไหมญี่ปุ่นก็เหมือนกัน all time high อเมริกาเนี่ยเศรษฐกิจดีนะครับไม่แปลกที่หุ้นจะขึ้นแล้วมันขึ้นไปเยอะมากด้วย สินค้าโภคภัณฑ์ก็ขึ้นทองคำก็ไม่ลงเห็นไหมขึ้นทุกอย่างตอนนี้คือประมาณว่าทองปกติหุ้นขึ้นขนาดนี้นะคือหุ้นทั่วโลกส่วนใหญ่มันเหมือนมันขึ้นอะนะครับถ้ามันไม่มีเรื่องอย่างที่ผมบอกนะเรื่องสงครามเกี่ยวข้องกับประเทศนั้นๆเนี่ยมันขึ้นหมดนะส่วนใหญ่แล้วกัน กลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันคืออะไรมันคือว่า ทุกอย่างขึ้นหมดแพงหมดนะครับ โกโก้สินค้าโภคภัณฑ์ตอนนี้ในตลาดโลกก็ไม่ได้ถูกนะก็ยังแพงน้ำมันเนี่ยก็ยืนอยู่ระดับ77เหรียญไม่ได้ถูกนะก่อนโควิดเนี่ยอยู่ที่40ตอนนี้ยัง77น้ำมันบ้านเราเราซื้อขายน้ำมันกันเนี่ยเราไปเติมน้ำมันเนี่ยน้ำมันถูกไหมมันก็ไม่ได้ถูกนะเห็นไหมคือเทียบกับตอนโควิดอะเห็นไหม ทั่วโลกเป็นอย่างนี้หมดทุกอย่างแพงหมดหมายความว่าอะไร หมายความว่า เราเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปเลยไม่ผิดก็คือเรื่องของการเสื่อมค่าสกุลเงินจริงอยู่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เกิดวิกฤตทางการเสื่อมค่าสกุลเงินแต่โดยรวมของโลกโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเงินมันเสื่อมค่าอย่างแรงนะครับอันนี้คือน่ากลัวมากคือ ประมาณว่าผลของการพิมพ์เงินก่อนหน้านี้เนี่ยที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลในปีนี้แล้วมันเห็นชัดมากนะครับก็คือทุกทรัพย์สินขึ้นหมดเลยอะไรที่ยังไม่ขึ้นขึ้นหมดนะครับคือเหมือนเงินเนี่ย เทหลบเงินไปซื้อทรัพย์สินหมดเลยนะครับ ที่ดินโดยรวมก็จะขึ้นนะครับ ถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องแบบเอ้ยเกิดการล้มละลายในประเทศอย่างจีนอะไรอย่างเงี้ยนะหรือในยุโรปเนี่ยก็คือที่ดินอาจจะดูไม่ชัดมากมือบางเมืองขึ้นแต่บางเมืองลงเพราะว่าเหมือนกับบางประเทศเกิดวิกฤตขึ้นมาทางอสังหาอย่างจีนหรือยุโรปบางประเทศอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็คือนับยากแต่ถ้าเป็นทั่วๆไปของมันแบบดำเนินธุรกิจปกติของมันอ่ะมันขึ้นแบบ all time high แบบกระจุยกระจายนะครับคือรายได้ไม่ต้องเพิ่มหรอกแต่ว่าราคาหุ้นคุณ all time high แบบนี้นะครับคือมันเป็นเรื่องของการเสื่อมค่าสกุลเงินแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ ทองคำเองเนี่ยก็เลยไม่ยอมลงนะครับ จริงๆทองคำเนี่ยควรจะต้องลงมากกว่านี้นะผมคิดอย่างนั้นนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยข่าวดีของทองมันไม่ค่อยมีแล้วคือมันหมายถึงว่า ข่าวดีกว่าเดิมสำหรับทองคำมันไม่มีเหมือนตอนนี้มันเป็นข่าวแบบทรงๆอ่ะแล้วก็ข่าวเศรษฐกิจก็ ไม่ได้ดีมากนะแต่ก็ไม่ได้แย่นึกออกไหมจริงๆทองคำมันควรจะต้องแบบไม่ได้ขึ้นแหละเพราะว่าเงินน่าจะไหลไปหุ้นหมดแต่กลายเป็นว่าเงินมาจากไหนไม่รู้นะเข้าหุ้นใหญ่เลยหุ้นเนี่ยขึ้นใหญ่เลยแต่ทองก็ไม่ได้ลงอ่ะนึกออกไหมคือเป็นภาพอย่างเงี้ยเงินมันมาจากไหนเยอะแยะนะครับคำถามคือประมาณอย่างเงี้ยนะซึ่ง มันก็ โดยรวมตอนนี้ผมคิดว่ามันมาจากการที่มันพิมพ์เงินมาก่อนหน้านี้แต่แค่ก่อนหน้านี้มันไม่ได้เอาออกมามันอยู่ในตลาดตราสารหนี้อะไรก็ว่าไปนะตอนนี้มันเหมือนเอากลับมาเข้าหุ้นนะแค่นั้นเองเนาะ ก็ เดี๋ยวรอดูต่อไปแต่ว่าผมว่าน่ากลัวนะอย่างเงี้ยคือน่ากลัวเลยคือ ตลาดกำลังบิดเบือนกำลังลืมไปว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคือคนกำลังคิดว่าเศรษฐกิจฟื้นแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ฟื้นคือมันขึ้นเพราะว่าแบบ มันหลบหนีจากสกุลเงินที่เสื่อมค่าเฉยๆนะมันก็เลยเข้าไปเก็งกำไรกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าทองคำกำลังจะเป็นบวกนะคือความจริงตรงนี้ทองคำควรจะลงแล้วแต่การที่มันไม่ลงเนี่ยแสดงว่าเป็นบวกแล้วนะครับหมายถึงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีข่าวดีมันมามันจะดีดแรงเลยเหมือนรอแค่ข่าวดีอ่ะเหมือนตอนนี้ข่าวไม่ได้ดีการที่หุ้นขึ้นแรงๆก็ไม่ใช่ข่าวดีของทองแต่มันก็ไม่ได้ลงนึกออกไหมเมื่อไหร่ที่มันมีข่าวดีของทองมาเนี่ยหุ้นทองเนี่ยจะขึ้นแรงมากเลยนะประมาณนี้ ก็แต่ว่าจริงๆอะผมก็ยังเชื่อนะว่าช่วงนี้ทองมันไม่ควรจะขึ้นนะครับเอาง่ายคือผมไม่อยากจะเชียร์ให้ซื้อมากในบริเวณแบบนี้นะครับผมอยากจะเชียร์มันจะลงแล้วกันนะแต่ว่าเป็นแค่การลงระยะสั้นคือเหมือนมันแค่รอจังหวะที่มันจะขึ้นแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นึกออกไหม จะรอไปสักหน่อยนะก็คิดว่า ถ้ามาดูค่าเงินบาทเนี่ยก็จะเห็นว่าบาทเนี่ยมันก็ไม่ได้อ่อนเท่าไหร่นะครับ มีแนวโน้มด้วยว่าหุ้นจีนอาจจะขึ้นด้วยนะถ้าขึ้นเนี่ยผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าบาทเนี่ยมันน่าจะไม่ได้อ่อนมันน่าจะมีแนวโน้มที่จะแข็งนะเพราะหุ้นไทยอาจจะขึ้นด้วยเนาะ ประมาณนี้ให้เราเล่นประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน คือเรามองว่าบาทอาจจะไม่ได้อ่อนมากแล้วกันอาจจะเป็นแข็งด้วยซ้ำประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทองไทยก็จะไม่ค่อยได้ประโยชน์จากเงินบาทมาก คราวนี้เรามาดูในส่วนของ ทองนอกกันบ้างนะในเมื่อบาทไม่ได้ช่วยแล้วเนี่ยถามว่าทองนอกเป็นยังไงทองนอกเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเนี่ยมันใกล้แนวต้านอยู่นะคือเอาง่ายๆเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยมัน RSI ก็อยู่ในโซนบนๆแต่ถึงยังไม่ได้ overbought นะแต่มันก็แบบไม่ได้อยากจะลุ้นขึ้นต่อนะแล้วพอเราดูข่าวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีข่าวสนับสนุนมากนะนอกจาก GDP วันพุธเนี่ยนะหรือพรุ่งนี้ถ้า GDP ออกมาแย่มากๆเนี่ยก็โอเคอาจจะดีดได้หรือวันศุกร์เนี่ยถ้า PMI ออกมาแย่มากๆก็อาจจะดีดได้แต่ว่าดูทรงตอนระยะสั้นตรงนี้เนี่ย มันไม่น่าจะออกมาแย่มากนะครับคิดว่าอย่างนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่จะเปลี่ยนให้คาดการณ์เขาผิดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่า ทองก็อาจจะย่อนะผมคิดอย่างนี้แล้วกันคิดว่าแบบว่าโอกาสขึ้นเนี่ยมันไม่อยากจะลุ้นขึ้นนะหลังจากนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากแนะนำว่าระยะสั้นเนี่ยขายทำกำไรออกมาก่อนนะครับ ส่วนคนเล่นยาวเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะคนเล่นยาวเนี่ยคือเราต้องยึดแผนเดิมว่าภาพใหญ่เนี่ยเราขึ้นไปมองไปที่ 2,100 ขึ้นไปเลยนะครับแล้วค่อยคิดว่าจะขายหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะในสำหรับปีนี้นะแต่ว่าคนเล่นสั้นเนี่ยคือมันใกล้ 2,050 แล้วไงบริเวณนี้มันอยู่แถว 2,035 ใช่ไหมมันมีแก็บไม่เยอะแล้วแล้วตรงนี้ก็อาจจะเป็นแนวต้านแล้วด้วยนะคืออาจจะไม่จำเป็นต้องขึ้นไปถึงอ่ะมาย่อได้แล้วนะครับซึ่งการย่อเนี่ยผมเชื่อว่าระยะสั้นเนี่ยให้มารอรับแถวๆ 2015 นะครับนี่เป็นแนวรับระยะสั้นแล้วถ้ารับ 2015 แล้วหลุดเนี่ยก็ไปรับที่แถวๆ 2,000 อีกทีนึงนะครับ มันไม่น่าจะหลุดไปมากกว่านี้นะอยู่ในกรอบแบบนี้แหละเพราะว่าข่าว ข่าวร้ายหรืออะไรในการที่เงินไหลเข้าไปหุ้นเยอะๆในช่วงนี้เนี่ย มันก็ถือเป็นข่าวร้ายต่อทองแล้วนะแต่ทองก็ไม่ได้ลงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าทองไม่น่าจะลงแรงแล้วนะครับผมไม่รู้จะเอาข่าวอะไรมาทุบทองให้ลงหลุด 2,000 นะครับในระยะสั้น วันเนี่ยถ้ามันมาเนี่ยต้องซื้อนะครับแล้วเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาค่อยไปขายใหม่นะครับนี่คนเล่นสั้นนะ คนเล่นยาวไม่ต้องทำอะไรนะครับอาจจะรอซื้อแถว 2,000 เพิ่มก็ได้แต่ถ้าไม่ไปถึง 2,000 ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ถือต่อไปแบบเนี้ยไม่ต้องทำอะไรเนาะ เราลุ้นได้ชิวๆนะครับคือข่าวไม่ค่อยดีกับทองเท่าไหร่แต่ทองก็ไม่ลงเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วนะ โอเคก็กลยุทธ์วันนี้เนี่ยก็มีเท่านี้นะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับแล้วก็ เอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะต้องบอกว่า ให้ระวังให้ดีนะช่วงนี้ในปีนี้เลยผมว่าการเสื่อมค่าสกุลเงินมันจะรุนแรงมากเพราะจากที่เห็นตอนนี้เนี่ย มันดูแปลกๆมากนะคือ GDP เนี่ยติดลบหลายประเทศนะครับแต่หุ้น all time high อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสัญญาณเตือนแปลกๆแล้วเราต้องระวังดีๆเนาะก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังแล้วก็ลงทุนอย่างมีความสุขนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยจะเป็นกำลังใจทีมงาน InterGOLD มากขอบคุณครับบ๊ายบาย